สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทุกคนนะครับผมวันนี้ งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีการศึกษานะครับผมก็จะมาให้ความรู้กับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ในการใช้งานระบบการจัดการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ e-learning มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับผม นักศึกษาสามารถเข้าที่ลิงก์ด้านหน้าจอได้เลยนะครับ แอล เอ็ม เอส ดอท ksu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับผมหรือนักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะครับ และอีกช่องทางนะครับที่นักศึกษาสามารถเข้าระบบการจัดการเรียนการสอน e-learning ของเราได้นะครับนักศึกษาก็มาที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ที่ชื่อว่า ksu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับผม ปรากฏแบบนี้นักศึกษาเลื่อน scroll bar ลงมา แล้วก็คลิกเข้าสู่หน้าเว็บหลักของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับผม ปุ่มที่นักศึกษาจะต้องคลิกเข้าไปนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ปุ่มที่ชื่อว่าสำหรับนักศึกษาปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ คลิกเลยหนึ่งครั้ง จะเข้ามาหน้าเว็บเพจนะครับที่ สำหรับนักศึกษานะครับผม หน้านี้ก็จะเป็นระบบบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ เช่น อี เอส นะครับกู้ยืมนักศึกษาแล้วก็ของการขออีเมลเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผม แต่ของเราจะอยู่ส่วน ที่สี่นะครับสำหรับนักศึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้และอื่นๆนะครับ ปุ่มนี้เลยปุ่ม e-learning KSU ให้นักศึกษาคลิกเข้าไปเลยนะครับ นักศึกษาก็จะเข้ามาระบบ e-learning มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราได้แล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าเว็บไซต์นี้ด้านหน้าก็จะมี การเตรียมตัวการเรียนออนไลน์ แล้วก็การขั้นตอนนะครับที่เป็น อินโฟกราฟิกให้นักศึกษา สืบค้นนะครับ นักศึกษาจะเข้า ไปรายวิชาในระบบ e-learning ของเราได้ยังไงนะครับ ให้นักศึกษา มองที่ หน้าหน้าจอด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นเมนู user name password นะครับผมให้นักศึกษา กรอกนะครับ คลิกตรงนี้ครับ คลิกกรอก username ก่อนนะ username ที่นักศึกษาจะต้องกรอกก็คือ เลขรหัสบัตรนักศึกษา นะครับ รหัสประจำตัวนักศึกษานะ นะครับ แล้วก็ password นะครับจะเป็นเลข บัตรประชาชนของตัวนักศึกษาเองนะครับ ใส่ user password และใส่ user ช่อง user และ password เสร็จแล้วนักศึกษาคลิกปุ่ม login ขึ้นแบบนี้มานะครับ มันจะเตือนหนึ่งครั้งนะครับให้นักศึกษากด advanced นะครับ แล้วก็เลือก proceed to L M S dot K S U dot A C นะครับ ให้นักศึกษาคลิกปุ่มนี้เลย ไม่ต้องกลัวแล้วกด continue นะครับ มันเป็นการ security ของ firewall ของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ โอเค นักศึกษาเข้ามาแล้ว นักศึกษาสังเกตที่ด้านขวามือสุดนะครับ ท่านเข้าสู่ระบบในชื่อของ นักศึกษาเองนะครับ แล้วก็จะมีวงเล็บ ตรงเนี้ยเพื่อออกจากระบบคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมนูด้านล่างภาษาก็เลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ นักศึกษาชอบภาษาไหนก็ เลือกดูนะครับ และ ต่อไปนักศึกษาจะเข้าไปเรียนในรายวิชา ของอาจารย์ แต่ละท่านได้ยังไงนะครับ ให้นักศึกษาเลื่อน scroll bar ลงมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอกับเมนูที่ชื่อว่า วิชาเรียนของฉันเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ให้นักศึกษาเลือก รายวิชา ทั้งหมด นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นคณะที่นักศึกษาสังกัดอยู่ แล้วก็สาขา ที่น้องๆสังกัดอยู่นะครับ แล้วก็พี่จะขอเลือกของคณะบริหารศาสตร์ แล้วก็ ตัว สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ ค้าปลีกนะครับ จากนั้นนะครับ นักศึกษาสามารถ เลือกรายวิชาที่ อาจารย์ให้น้องๆเรียนออนไลน์นะครับ ก็เรียกคลิกเข้าไปเลย หรือคลิกปุ่ม Search ในรายวิชาตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ พี่ขอเลือกเป็นระบบตัวนี้นะครับรายวิชาตัวนี้ นะครับ คลิกเข้ามาหนึ่งครั้งนักศึกษาจะเจอกับหน้าเมนูที่ชื่อว่า Enrollment Option นะครับ นักศึกษาตรงนี้เห็นปุ่มตรง Enroll Me ไหมครับ ให้นักศึกษาคลิกปุ่มนี้ครับ คลิกปุ่มสีฟ้าๆคำว่า Enroll Me เพื่อที่นักศึกษาจะเข้าไปเรียนในรายวิชา ของอาจารย์แต่ละท่านได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค นักศึกษาก็จะเข้ามาในรายวิชาของอาจารย์แต่ละท่านได้เลยนะครับผมก็จะมีเอกสารประกอบรายวิชาที่เป็นทั้ง Word พี ดี เอฟ สื่อต่างๆที่เป็นภาพมันติภาพภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว แล้วก็แบบฝึกหัดท้ายบท นะครับ แล้วก็อื่นๆที่อาจารย์แนบให้นักศึกษาสืบ สืบค้นด้วยตัวเองนะผม ก็วันนี้งานวิทยาบริการของเราก็ ขอสวัสดีครับ แนะนำนักศึกษาในการเข้าระบบ e-learning ของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ขอให้น้องๆเรียนอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็ขอสวัสดีครับ